อย่างคุณแต๊งอะ แฟน แฟนเก่าคุณโม เขาก็จะทราบดีว่าเรา เราอยู่ด้วยกัน
แตงก็ยังไม่เชื่อเลยมันเกิดเหตุอะไรขึ้นแบบที่มันคุณพูดออกไป
อา หนูเข้าใจ เพราะว่าเรา เราแยกกันแล้วหลายปี เขาไม่สามารถมารับรู้ได้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ความสัมพันธ์ หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าเมื่อกี้มึงบอกแตงยังรู้
ค่ะ
คือขออนุญาตผมผมเบี่ยงไปเรื่องของแตงนิดนึงคืออย่าง
เลย
อะฮะ
แตงเนี่ยผมเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเขารู้สึกเขาไม่สบายใจเพราะว่าผู้ชายสองคนไม่ปรากฏตัวเลยคือคุณตอนแรกกับอีกคนนึงก็คือเบิร์ด วันนี้เบิร์ดก็ยังไม่ปรากฏตัวอีกนะ คืนนี้ผมก็คงไปบังคับเขาไม่ได้ว่าเขาจะต้องออกมาชี้แจงมาพูดอะไรอันนี้คงคงไม่ได้แต่คุณสองคนในบริสุทธิ์ใจที่ออกมาพูดโอเคแต่คนนั้น ผมไม่รู้ว่าด้วยเหตุประการใดนะอันนี้ก็ยกไปแล้วกันคุณบอกเขาแอดมิดนะอ่ะโอเค
จนทุกวันนี้
ค่ะ
อ่ะต่อหลังจากนั้นคือ
มีเบิร์ดออกมาไหมล่ะ
ก็เราก็คบกันมาเรื่อย ๆ อะค่ะ จนแบบ อะ หนูมาเป็นผู้จัดการให้ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือหนูอยากจะแค่อธิบายเนาะ หนูอย่างที่บอกว่าอธิบาย เราอธิบายไม่ค่อยเก่งอะ เออ เราไม่ได้เป็นแค่ แค่เพื่อน ไม่ได้เป็นแค่
อือฮึ
คนทำงานให้ โมเป็นทั้งแม่อีสเตอร์ เป็น คือมันเป็นทุกอย่าง มัน มันคือชีวิตเราอะพี่ คือไม่มีเขาอะ เราก็แย่นะ แย่ในทุก ๆ เรื่องนะคะ ในเรื่องของเสียเพื่อน เสียแบบ บัดดี ไป คือทุกอย่างอะ คือความเป็นโมคือไม่อยู่แล้ว
คือ เอาง่ายๆสิ่งที่คุณกำลังที่จะพูดออกมาเนี่ยคุณกำลังจะบอกว่า
อืม
โมเนี่ยเขาดูแลชีวิตคุณแล้วก็ลูกคุณ ถ้าวันหนึ่งไม่มีโมชีวิตคุณก็พังเหมือนกัน
เขาช่วยเหลือค่ะ ใช่ แน่นอนค่ะ
ลูกคุณจะมีใครส่งเรียน
แน่นอนค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะ
นี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะบอกที่คุณกำลังจะสื่อออกมา
ค่ะ
แต่คุณสื่อออกมามันเป็นอีกภาษาหนึ่งไปเลยรู้ไหม
ก็อย่างที่หนูบอกไงว่า อันนี้มันคือข้อเสียนะ ข้อเสียของหนู แล้วหนูต้องยอมรับมันให้ได้ แล้วหนูก็ควรจะ พัฒนาหรือว่าเปลี่ยนแปลง
พัฒนาไหมล่ะ กูเห็นพัฒนามาเป็นปากแจ๋วเชีย
ข้อเสียของหนูตรงเนี้ยออกไป
อืม
อ่ะโอเค
ค่ะ
อีกมุมหนึ่งคือเขาบอกว่าโมเนี่ยเขามอบมรดกให้กับทาง
อืม
ผมก็บอก
เหรอคะ
ตัวคุณอ่ะ
ค่ะ ก็คือเราอยู่กันตรงนั้นน่ะจนถึงตี สาม ใช่ไหมคะ อ่า ติกก็กลับไปบ้าน บ้านโมนะคะ เพื่อที่จะไปดู
อืม
เอ่อว่าโมเนี่ยกลับไปบ้านไหม คือเราก็มีความหวังว่า คือเรายังไม่ได้เจอเขาไงคะ
ไม่ใช่เพื่อนตกเรือ
ก็กลับ
ทำไมถึงคิดว่าเพื่อนจะกลับไปรอที่บ้าน แสดงว่ามึงแยกกับแตงโมเนี่ย หรือแตงโมโดนพรากไปจากเรือของมึงเนี่ย มึงเลยเข้าใจว่าแตงโมจะกลับบ้านเหรอ ตัวมึงเองก็ไม่เชื่อว่าแตงโมตกเรือด้วยซ้ำไปมั้ง ถูกไหมคะ ไอตอนนี้คือเทปแรกในวันที่ยี่สิบแปดนะคะที่มันออกมาเนี่ยนะคะ คำพูดของกติกอ่ะคุณไปย้อนฟังได้เลย มันมันเข้าใจว่าเพื่อนมันจะกลับบ้านเอง ทั้งทั้งที่เพื่อนตกเรือเนี่ยนะ
ไปที่บ้านไปดู แต่คือแล้วลูกเราอยู่ที่นั่น
เดี๋ยวนะคุณกลับไปที่บ้านทำไม
ไปที่บ้านโมอะค่ะ คือเราไปดูว่าโมกลับไปบ้านไหม คือโทรศัพท์ของเขาอยู่ที่หนูหมดเลย
คือคุณคิดว่าเดี๋ยวนะ
เราก็คิดต่าง ๆ นานา
คุณกำลังจะบอกว่าคุณคิดว่า แตงโมเนี่ยอาจจะมีใครมาช่วย
ใช่
หรือตะเกียกตะกายขึ้นมันจากน้ำอะไรก็แล้วแต่
ขึ้นเรือไปแล้ว ขึ้น ค่ะ
แล้วเขากลับไปที่บ้านแต่โทรศัพท์มันอยู่กับคุณ
ค่ะ ค่ะ
แต่หนุ่มกรรชัยช่วยพวกนี้ตั้งแต่เทปแรกคุณสังเกตดูไหม แก้ให้คำพูดที่พูดไม่ถูกหนุ่มก็มาแก้ให้
คุณก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวโมมันติดต่อกูไม่ได้
ค่ะ
กลับไปที่บ้าน
ใช่
ไปดูมันก่อนว่ามันอยู่ไปที่บ้านหรือเปล่า
ค่ะ
อ่ะแล้วทำไมคุณไม่กลับมา
คือ ณ ตอน เราก็สติแตกไปแล้วอะค่ะ แล้วก็ช่วงเวลานั้นน่ะ เอ่อ เราเห็นว่ามี อ่า ข่าวออกมาว่าคุณแม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เออ แล้วเหมือนมีประเด็น เราก็ไม่กล้าไปสู้หน้าแม่ เพราะว่าเราได้ยินว่าแบบ เอ่อ ทำไมกติกไม่มาหาคุณแม่ตรงนี้ เราก็รู้สึกกลัวแล้ว เราก็เลย เฮ้ย ทำไมเรา
คนอย่างติกกลัวคนเหรอ คนอย่างมึงกลัวคนเหรอติก ไม่หรอก อืม เดี๋ยวมาดูเรื่องเกี่ยวกับการเอาโทรศัพท์นะ ติกนะ โทรศัพท์อยู่ที่ใครอะไรอย่างนี้
แล้วบอกเพื่อนว่าอย่าบอก เออคือขอโทษนะคือตอนที่คุณอยู่บนเรือเนี่ยตอนที่ตอนที่หลังจากไปไปวนไปหาแล้วเนี่ยนะฮะตอนนั้นเนี่ยช่วยอะไรยังไงกันบ้าง
คืออย่างนี้ครับ
สังเกตได้เลยว่าปอจะแย่งพูดตลอด จะแทรกตลอด หนุ่มเปลี่ยนไป หนุ่มไม่เปลี่ยนค่ะ หนุ่มหนุ่มช่วยตั้งแต่แรก
คุณกลับไปที่ไหน ไปข้างนึงแต่ ช้างมาช้าเขามีหลักฐานหมดนะว่าเขายังก็ยังไม่เชื่อเลยมันเกิดเหตุอะไรขึ้น
แหม ไอตอนรูปถ่ายอยู่ไหนวะ อ่ะ
อย่างเงี้ยเขาทำงานอยู่กับคุณ
ทิ้งอยู่บนเรือ แล้วก็ช่วงที่เอากลับไป อะไรเงี้ย เอากลับบ้าน
อ่าอ่านี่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 
อ่ะเดี๋ยวไปไล่กันตรงนั้น